วันนี้นะคะมาพบกับช่องพลอยสายแกล้งนะคะ คือตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่บนรถแล้วนะคะจ้าตอนนี้เปิดประตูนะคะ
กูเป็นต่อง
ก็จะมาบอกว่าช่วยกันติดตามหน่อยนะคะ อันนี้ก็กล้องโจทย์นะคะคือไปช่วยติดตาม TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ทำคลิปแกล้งน้องอีกนะคะ ก็เม้นมาได้นะเม้นมาได้ช่องนี้นะคะ แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ถ้ากดเสร็จแล้วนะคะ ก็มาชมกันเลยนะคะก็จะไปแกล้งหมากัน แกล้งเฮียนนะคะตอนนี้เราออกจาก จะไปแกล้งสาวน้อยไม่รู้นะคะ ก็นี่คือก็นี่ใจเฮียนก็นี่ค่ะที่บอกว่าแกล้งหมานะคะ5 นิ้วเหรอ5 นิ้วนั่นไง5 นิ้วตอนนี้ก็จะเป็น EP แรกนะคะที่เล่นกับหมา เดี๋ยวก็จะไปตามนิ้วกันแนวมาห้าปากเฮียนครับฮะไอใครวะไอเฮียนเราเอาเพื่อนเอ้าเฮียนไปก็เป็นเฮียนอยู่ไปด้านล่างก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อ EP 2ได้นะ ก็ทำวันละครั้งให้นะคะบ๊ายบาย